สวัสดีครับน้องๆ เจอกับพี่หนูคิดคลับ กับเวลาดีๆวันอาทิตย์แบบนี้ วันพักผ่อนของน้องๆ มาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่า เมื่อวานพี่หนูสอนวาดรูปหอยทากอมยิ้มไปแล้ว วันนี้เช่นเคย พี่หนูจะมาสอนน้องๆพับกระดาษแบบโอริกามิ เป็นรูปหอยทากกัน เตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว มาพับตามพี่หนูกันเลย พับกระดาษครึ่งหนึ่งให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วพับอีกรอบเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เล็กลง กางด้านในแผ่ออก แล้วพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับอีกด้านหนึ่ง แล้วทำเหมือนเดิมอีกครั้งแบบเดียวกัน แล้วพับให้เกิดรอยตามพี่หนูเลย จากนั้นกางปลายกระดาษขึ้นด้านบน แล้วพับเข้าหากัน กลับด้านทำเหมือนกันอีกครั้ง น้องๆจับปลายแหลมด้านล่างพับขึ้นมาเป็นส่วนหัว และส่วนหางตามพี่หนูเลยนะครับ พอได้ส่วนหัวกับส่วนหางแล้ว มาทำส่วนตัวหอยทากกัน พับส่วนบนลงมาด้านล่าง และพับขึ้นครึ่งหนึ่ง เอาส่วนปลายพับลงมาอีกครึ่งหนึ่งครับ จากนั้นพับลงมาเพื่อสอดเก็บไว้ด้านล่าง ได้ส่วนตัวหอยทากแล้วนะครับ ส่วนหัวพี่หนูใช้กรรไกรตัดนิดหน่อย น้องๆที่จะใช้กรรไกรควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้นะครับ เพราะมันอันตรายมากๆเลย เสร็จแล้วครับ หอยทากกระดาษของเรา หลังจากนั้นน้องๆตกแต่งตามใจชอบเลย การพับกระดาษแบบนี้สามารถพับได้หลายรูปแบบเลย น้องๆลองนำไปฝึกพับกันนะครับ ครั้งหน้าพี่หนูจะมาสอนพับกระดาษเป็นรูปอะไร เตรียมกระดาษรอไว้ได้เลยนะครับน้องๆ สำหรับวันนี้พี่หนูลาไปก่อน บ๊ายบาย